ครับผมวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับวันนี้มาดูรถเข้าใหม่นะครับผมนั่นก็คือ Honda CB 650F เฮ้ย R แหมไม่มีใครตบมุกให้ผมเลยนะครับ มาดูกันดีกว่าคันนี้นะครับรถปี 2019 นะครับผมสีดำเปิดราคาเงินสดอยู่เพียง 199,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาคือพูดง่ายๆคือ 199 ราคาบุฟเฟ่ต์นะครับผมมาดูกันดีกว่าฮะคันนี้รถสวยมาก นะครับผมเอาตากล้องยืนทำอะไรเนี่ยยืนอื่นอยู่นะครับ คันนี้ก็แต่งสไตล์ดำๆเรียบๆผมว่ามันดูเรียบมากนะอันนี้ก็จะมีชุดหน้าแต่งนะครับผมอุดกระจกแต่งนะครับ สวยๆนะครับสีเข้าโทนรถเลยนะฮะ ยางนะครับ Pirelli Rosso 2นะฮะใช้ได้ยาวยาวกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมมาดูกันต่อเลยนะฮะคันนี้ตุ้มไปแฮนด์แต่งนะครับสีแดงนะครับ คือมันจะคุมโทนไปไหนเนี่ย เนาะรถก็ดำแดงนะครับสีก็ดำแดงนะฮะ ท่อก็มีโลโก้แดงเหมือนกันนะครับตัวนี้จาก น้ำใหม่ซาฟารีนะครับผมปลาย slip-on นะครับ คออันนี้เป็นคออะไร 2.5 กันเนอะผมว่าคอ 2.5 ปลายคาร์บอนฮะ ดูต่อเลยครับอันนี้ ฮะยก Spoon หลังแต่งนะครับจาก GTR ผ้าเบรกนี่แดงๆอย่างนี้คุณรู้แล้วยี่ห้ออะไรนะฮะ เบรกทีนี่หัวแบบแทบติดพื้นนะฮะ ดูต่อนะครับนี่คือท้ายสั้น Limited Edition นะครับผม วิศวกรต้องอายนะครับบอกเลย สวยสดงดงาม สวยนะมันไม่ขี้เหร่นะเว้ยดูดีดิ เชื่อมอาร์กอนนะครับไม่ได้เชื่อมธรรมดาอาร์กอนนะ เพราะสเตอร์โซ่สเตอร์ครับพร้อมใช้งานนะครับผม ดูต่อนะฮะ ฮะถังสวยๆนะครับดำด้านคาดแดงนะฮะตามสไตล์สีดำแดงครับเบาะ2ตอนนะครับเหมาะกับการพากิ๊กไปเที่ยวส่วนเบาะท้ายนั้นเก็บไว้ให้เมียนะฮะหรือคุณเมียก็เก็บไว้เลยก็ได้นะครับคุณผัวจะได้ไม่ต้อง เอาไปใช้กับใครนะครับมาดูดีกว่าคันนี้รถปี 2019 นะครับ วิ่งมาเพียง 52,052 กิโล นี่รถ 51,000 นี่รถ 50,000 โลจริงเหรอ โอ้ไอ้ตากล้องบอกเมื่อกี้ว่าฟรีดาวนะครับผมคันนี้ฟรีดาวนะฮะ คุณได้รถ 50,000 โลในสภาพ รถแค่หลักหมื่นโล นะครับ ดูเลย ดูความสมบูรณ์ของตัวเครื่องนะครับ คันนี้นะครับ service มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะขับแล้วกังวลใจไม่ต้องห่วงครับ service ใหญ่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม เย็ดแค่นึกว่าโรตารี่ iX7 มาเนี่ย เยี่ยเหมือนเด้เลย ฟังเสียงหน่อย ไอเคไปกินนึกว่ารถนึกว่า i7 วาบขึ้นมาในหัวเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับเจ้า CBR 650R คันนี้นะครับผมรถปี 2019 นะฮะ เลขไมล์ไม่สำคัญสภาพรถนี่สวยกว่าบางคันอีกนะฮะ แล้วมันถ้าสนใจนะครับอย่าลืมนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ร้าน Terbikeshop นะครับร้านตั้งอยู่ที่กทมเขตหนองจอกนะครับผมหรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถนะครับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับผมทางเพจ Facebook นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับขอลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับผม